ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวหรือดำนานะคะ ชาวนาก็จะมี ห่อข้าวมาจากบ้านแล้วก็มาแขวนไว้เถียงนานะคะ ถ้ามีลูกน้อยก็ผูกอูให้นอนอยู่บนเถียงนา เป็น อย่างนี้ทั้งช่วงดำนาแล้วก็ช่วงเก็บเกี่ยวค่ะ ต่อมาก็จะมี การ ช่วงนั้นก็จะมีการลงแขกเกี่ยวข้าวยังยังทันอยู่นะคะ เกิดมานี่ยังทันการลงแขกเกี่ยวข้าวอยู่ แล้วก็ต่อมาก็มีการรับจ้างเกี่ยวข้าว ต่อมาการรับจ้างเกี่ยวข้าวเนี่ยค่อนข้าง เป็นเหมือนกับการไปทำงานประจำวันเลย เจ้าของนาหลายหลายที่นี่ก็บ่นนะคะว่าคนที่มา เกี่ยวข้าวมารับจ้างเกี่ยวข้าวเนี่ย ตอนเช้าเริ่มงานแปดโมงมีพักเบรกดื่มกาแฟ มีพักเที่ยงเข้าเที่ยงก็เจ้าของนาหาให้กินนะคะ มีเบรกบ่ายแล้วก็เลิกงานสี่โมงเย็น อย่างนี้เหมือนกับการไปทำงานประจำเลย โอ้แบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ต่อมาก็มีการ มีรถเกี่ยวข้าวรถดำนาอย่างนี้ก็ทำให้ชาวนานี่สบายขึ้นนะคะ ฤดูกาลเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไป เราก็ต้องเปลี่ยนตาม ถ้าหากว่าว่าเรา ไม่เปลี่ยนตามก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า มันมันไม่มีอะไรที่เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เดินไปข้างหน้า ของเก่าๆสิ่งเก่าๆบางอย่างก็ สืบหาร่องรอยได้เจอบางบางอย่างเด็กรุ่นใหม่ๆเกิดมานี่ก็ไม่รู้นะว่าเมื่อก่อนเราใช้ควายไถนานี่ทำยังไง แล้วรู้สึกว่าบางคนอาจจะสงสัยนะว่าเมื่อก่อนทำไม ไม่มีการไม่มีปัญหาเรื่องการตากข้าว บนถนน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยด้วยด้วยคิดเอาเองนะคะ ว่าเป็นแบบนี้ไหม เมื่อก่อนนี่คือเราเกี่ยวข้าวด้วยมือใช่ไหมคะ เราใช้เคียวเกี่ยวข้าว พอเกี่ยวเสร็จเราก็จะวางไว้บนตอฟาง ตอฟางไว้เป็น อาจอาจจะสัก จุดหนึ่งสี่ห้ากรัม วางไว้วางไว้ เกี่ยวจนเสร็จแล้วก็จะมีคนไปมัดข้าวตามหลัง มัดก็เอาวางไว้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะมีคนไปช่วยหาบเอาหลาวนะคะ ไม้ไผ่ทำแหลมทั้งสองข้างหาบเหมือนไม้คานนะคะ แต่ว่า เป็นไม้ไม้ไผ่ทั้งลำนะคะ เป็นหลาวก็เอาหลาวไป เสียบที่มัดข้าวแล้วก็หาม แล้วก็หาบหาบนะคะ หาบไปวางไว้ที่ลานลานข้าว ลานข้าวนี่ก็จะเป็นแบบ เอาเอาขี้ควายนะคะ ขี้วัวขี้ควายเนี่ยเช้าเช้าโดยเฉพาะพ่อเนี่ยนะคะคนคนที่เป็นพ่อเนี่ยก็จะเดินตามทางนี่ก็หาไปหาเก็บขี้ควายที่ วัวควายเดินไปนาแล้วก็ขี้ไว้ตามทางนี่นะคะหรือว่าเอาขี้วัวขี้ควายใหม่ๆที่นาของตัวเองที่คอกของตัวเองนี่ก็ได้ค่ะ เอามา เอาลาดลาดพื้นพื้นดินที่ถางหญ้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปลาด เอาขี้ควายนี่ผสมน้ำแล้วก็ปูลาดบนลานดิน เรียกว่าเป็นลานข้าวนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ปล่อยให้ขี้วัวที่โคลนที่ที่เป็นโคลนอะที่ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วน่ะให้มันแห้งใช่ไหมคะ แล้วก็ เอาข้าวที่เราหาไปเนี่ย ไปกองไว้ที่ลาน แล้วก็มาฟาดข้าวมาเคาะข้าวนะคะ ใช้เขาเรียกอะไรอะจำไม่ได้ละ <laughs> เรียกชื่อไม่ถูกแล้ว เป็นไม้ไผ่สองอัน แล้วก็มีเชือกเอาไปมัดข้าวแล้วก็ฟาดฟาดลงบนแท่นนะคะ บางคนไม่มีแท่นฟาดข้าวก็ฟาดลงกับพื้นเลย ก็กว่าจะฟาดเสร็จนะคะ ข้าวที่อยู่บนลานก็จะค่อยๆแห้งไป นี่จึงน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ในฤดูกาลก่อนในสมัยก่อนนู้นนะคะ ในอดีตการไม่มีปัญหาเรื่องการตากข้าวบนถนนค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้ ข้าวที่เกี่ยวเสร็จใหม่ๆนี่นะคะ ความชื้นยังมีอยู่ ถ้าเราเอาเก็บขึ้นยุ้งขึ้นฉางเลย ข้าวก็อาจจะขึ้นราได้นะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องตากข้าวให้แห้งก่อน แล้วที่ตากก็ตากในที่นาก็ไม่ได้ เพราะว่าที่นามันก็มีตอข้าวมีฟางข้าวใช่ไหมคะ คนที่เขามีพื้นที่ที่เป็นที่ราบที่ไม่ใช่ที่นาน่ะเขาก็จะพอตากได้อยู่ หลายๆคนก็เอาไปตากที่ลานวัดนะคะ แต่ว่าก็มีบางคนเหมือนกันที่เอาไปตากบนถนน ถ้าเป็นถนนที่ แบ่งให้รถสัญจรได้ก็น่าจะโอเคอยู่ แต่บางคนก็เคยเห็นในรูปเหมือนกันนะคะ บางคนก็ตากซะเต็มถนนเลยก็มี นี่แหละค่ะ ยุคสมัยเปลี่ยนไป เราก็ต้องเปลี่ยนตาม เห็นไหมคะว่า กว่าข้าวในนาจะเป็นผลให้คนเก็บกินเป็นอาหาร ต้องใช้เวลาช้านานให้หว่านเก็บเกี่ยวเรื่อยมานั้นมันขนาดไหน มันยากจริงๆนะคะ